ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Technix Thailand ครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการ modify โช๊คข้ามรุ่นของมอเตอร์ไซค์สุดฮิตในบ้านเรานะครับผมก็คือตัว KLX 140G หรือว่า RF เนี่ยแหละ บางคนก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับผมอยากจะได้ความหล่อความเท่ของการใช้ Upside Down แน่นอนมันก็จะมีตัวเลือกอยู่ในตลาดมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว WP หรือ KX85 บางคนก็ได้ YC85 เข้ามา ก็ดูสวยงามอยู่เช่นกัน แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมว่าการ modify เนี่ยมันต้องคำนึงถึงหลายอย่างเลย เพราะว่า KX85 หรือ YC85 น้ำหนักของรถมอเตอร์ไซค์ของคุณก็มีน้ำหนักเพียง 70 กิโลนิดๆเท่านั้น แต่ว่าตัว KLX 140 RF มีน้ำหนักถึง 100 กิโล แล้วต้องแบกผู้ใหญ่นะครับผมจากเป็นมินิมอเตอร์ครอสกลายเป็น เอ็นดูโร่ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นการ modify ของมันจึงต้องเกิดขึ้นนะครับ หลายๆคนซื้อมาแล้วอาจจะ happy บอกว่าฉันได้ KX85 มาเรียบร้อยแล้ว ก็แค่ทำสปริงให้มันแข็งขึ้น เปลี่ยนน้ำมันให้หนืดขึ้นนะครับ แค่นั้นก็จบ แต่ว่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่ อันนี้คือตัวอย่างของเคสลูกค้าที่ modify แล้วไม่จบสักที เลยต้องมาหาเทคนิคนะครับผมการ modify ของทั่วไปก็คือการทำให้สปริงมันแข็งขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำหนักรถที่ไม่เท่ากัน ก็ถูกต้องครับผม มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบตัว spacer ด้านบนนะครับผม แล้วก็จะกดสปริงเข้าไปมากขึ้นให้สปริงมันแข็งขึ้น ก็ขออธิบายภาพให้เห็นชัดๆนะครับผมลองหยิบสปริงของตัวปากกาของคุณมา แล้วการบีบข้างต้นนะครับผมมันจะรู้สึกนิ่มนะครับผมเขาเรียกว่า low speed damping นะครับมันจะ soft มากๆ แต่ว่าถ้าคุณใส่ restrictor เข้าไปนะครับผมใส่ spacer เข้าไปให้สปริงมันกดและแข็งกว่าเดิมอยู่แล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้ประสบการณ์ของสปริงด้านต้นเลย คุณจะรู้สึกว่ามันจะอยู่กลางตลอดแบบนี้ แล้วคุณกดเข้าไปคุณก็จะรู้สึกแข็งแข็งมากเกินไปนะครับผม อันนี้คือความรู้สึกเพราะเราจะไปแบบ low speed หรือว่าจะไปศาสตร์อะไรต่างๆนะครับผมตามโค้งตามอะไรต่างๆ คุณจะรู้สึกว่ามันไม่เกาะพื้น เพราะว่าสปริงมันแข็งเกินไป แล้วสปริงมันแข็งเกินไปนะครับผมการ setting ของวาล์วเดิมที่มาจาก kx85 หรือว่า YZ ที่เป็น Motocross นะครับผมการ rebound การ compression ก็จะ setting ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าตัว rebound มันจะไม่ค่อยมี คือกดลงไปปุ๊บ มันไม่ค่อยหนืดออกมานะครับผม แล้วก็เราไปใส่สปริงแข็งกว่าเดิม compression เนี่ยคุณก็สามารถใช้ได้โอเค แต่ว่า rebound คุณไม่โอเค คุณเลยไปเปลี่ยนน้ำมันที่มันหนืดกว่าเดิมถูกต้องไหมครับ พอไปเปลี่ยนน้ำมันที่หนืดกว่าเดิมตอนนี้แหละครับผมหลังจากที่กระแทกเข้าไปปุ๊บน้ำมันหนืดอย่างเดียว ไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับ มันก็เลยรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปสะท้านเกินไปทั้งที่ใช้โช้ค ที่ดีขึ้น แต่ว่าทำไมเรารู้สึกว่า มันยังไม่ตอบโจทย์เรานะครับผมอันนี้คือเหตุผลของการ modify ครั้งนี้จึงเกิดขึ้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าการ modify ของเราถึงจะมีราคาแพงก็จริงนะครับผม 19,900 บาท ซึ่งบางครั้งก็ราคาเกือบเท่าตัวโช้คนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้แค่ modify ในการเปลี่ยน ตัว shim stack เฉยๆนะครับผมเราเปลี่ยนทั้งระบบให้เลยนะครับนี่คือตัวเดิมๆนะครับผมนี่คือตัวเดิมๆของตัว cartridge ของมันนะครับผมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับด้านบนจะเป็น mid valve ที่ควบคุมทั้ง compression แล้วก็ rebound อยู่ในตัวนะครับผมส่วนตัวด้านล่างก็จะมี valve อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัว compression valve นะครับผมอยู่ตรงนี้ในการกำหนดค่าที่กดลงมา เพราะฉะนั้นเดิมๆ ข้างใต้นะครับผมจะมีแต่ compression valve อย่างเดียว คือเราก็สามารถคลิกได้ คลิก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  กำหนด compression ในการลงได้นะครับผมแต่ด้านบน นะครับด้านบนคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย วาล์วตรงนี้คือเห็นก็คือวาล์วที่ ปรับ pressure ในกระบอกให้เท่ากับข้างนอกนะครับผมก็จะเป็นของอากาศที่มันให้balance กับภายนอกก็จะมีชิดๆขึ้นมานะครับแค่นี้ไม่สามารถปรับตัว rebound ได้ ติ๊ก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 ตรงนี้ไม่สามารถทำได้ เราเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนด้านวาล์วตัว mid นะครับนี่คือวาล์วตัว mid valve ตัวนี้ที่มีทั้ง compression และ rebound อยู่ในตัวเนี้ยเราเปลี่ยนออกเลยนะครับผมจากเดิมๆนี่คือเดิมๆบางคนโชคดีได้ KX ตัวที่เป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นระบบของวาล์วที่เป็น shim นะครับผมแต่บางคนก็ไม่รู้รู้ว่าเป็น KX เฉยๆจะไม่รู้ว่าปีไหน มันได้ปีเก่ามา ก็จะเป็นวาล์วลักษณะโบราณแบบนี้นะครับซึ่งเขาจะใช้ระบบในการถ่ายน้ำมันเนี่ยโดยการใช้รูเป็นส่วนมาก แล้วก็จะมีcheck valve เป็นสปริงแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับผมในวาล์วของตัวนี้ ซึ่งมันเป็นระบบรุ่นเก่า ระบบการทำงานคล้ายๆ แบบว่าน้ำมันแค่ผ่านรูเฉยๆ ไม่ได้ผ่านกับ shim stack เพราะฉะนั้นคุณจะไม่รู้สึกถึงว่าต้นกลางปลายมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมนี่คือระบบโบราณ เราเปลี่ยนระบบโบราณแบบนี้ออกไปแล้วเรามาใช้ตัวแต่งของตัว TGR นะครับผมสิ่งที่ผมบอกคุณได้ตรงเนี้ยก็เพราะว่ามันไม่มีขายทั่วไป อันนี้คือความลับคือ part พิเศษที่ถูกสร้างขึ้นด้วย TGR ญี่ปุ่นนะครับผมหรือว่าที่เทคนิคญี่ปุ่น ตัวนี้เราสร้างมันขึ้นมา เพื่อให้ด้านหลังสามารถมีเข็มนะครับ สามารถมีเข็มตรงนี้ พร้อมที่จะจิ้ม กำหนด น้ำมันที่จะ flow ของตัว rebound ได้นะครับผมอันเนี้ยของตัว mid valve เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มี push rod เข้าไป เปลี่ยน top cap ด้านบนจากเดิมๆมีแค่รูเดียวถูกต้องไหมครับ กลายเป็นรูที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผม ตรงนี้คุณก็สามารถคลิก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  ปรับ rebound ได้ถึง 27 ระดับนะครับผมตัวนี้ปรับได้ถึง 27 ระดับนะ จากเดิมที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม และแน่นอนว่าตัววาล์วตัวนี้มันใช้เป็น shim นะครับผม shim stack เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกถึงต้นกลางปลายที่แตกต่างนะครับผมคุณจะรู้สึกว่าด้านต้นมันจะ soft กว่า มันไม่ต้องมันผ่านรูใช่ไหมครับ มันก็จะ ใช้ shim ในการกำหนดว่าน้ำมันจะ flow เท่าไหร่ เราสามารถ custom ตามลักษณะของคุณได้ อย่างเช่น คุณขี่ cross อย่างเดียวก็ทำได้ คุณขี่แต่ เอ็นดูโร่ ก็ทำได้ คุณขี่ hard เอ็นดูโร่ มันก็จะนิ่มกว่า เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว custom ตอนนี้จากเดิมๆระบบโบราณก็จะถูกเปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นระบบ shim valve แบบตัวโปรใหม่ๆ แบบนี้เลย สามารถปรับได้ทั้งบน แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับผมตัวข้างล่างก็เหมือนกันขออธิบายอีกนิดนึงก็คือตัวข้างล่างก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน นี่คือตัวข้างล่างนะครับผมจากระบบเดิมที่เป็นรูเหมือนกันจะมี shim อยู่ด้านในนี้เพียง 3 แผ่นจะเป็นแบบ check valve นะครับผมก็คือมันจะมีสปริงในการกด แต่เราจะเปลี่ยนจากระบบนั้นเป็นระบบ shim ทั้งหมดของตัวนี้ นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนการ flow ของน้ำมันใหม่ เราเปลี่ยนทั้งฐานนะครับผมด้านบนจะเป็น Original OEM จาก Technix นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัววาล์วตัวนี้พร้อมกับเปลี่ยนซีลจาก SKF ให้เป็น low friction นะครับผมลดความร้อนสะสมที่จะทำให้ค่า น้ำมันของคุณเพี้ยนถ้าคุณใช้มันเยอะนะครับผมด้านผิวกระบอกต่างๆ เราก็จะ polish ให้ใหม่ทำให้มันมี oil lock แล้วก็มีความลื่นที่ดีขึ้น แล้วก็มีการล็อกน้ำมันที่ดีขึ้น ปรับสภาพผิวใหม่นะครับผมส่วนตัว spring แทนที่เราจะไปใช้การกดอย่างที่ผมอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะใช้สปริงที่เป็นค่าที่แข็งขึ้นโดยตรงเลย ไม่มีตัวกดมาก่อน เพราะฉะนั้นตอนที่เรา กดโช้คเราก็จะรู้สึกถึงต้นที่ดีขึ้นนะครับผมตัวนี้ไม่รวมกับ 19,900 นะครับผมต้องซื้อแยกตามน้ำหนักของผู้ขี่ในการ custom อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวโช้คหลัง KX85 ก็ modify ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะ modify ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเรามาพูดถึงโช้คหลังตัว KX85 กัน แล้วก็พอมาใส่กับ 140 RF ตอนนี้ก็จะสวยสมบูรณ์แบบเป็น upside down อย่างที่คุณต้องการแล้ว แต่มันแลกกับค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านะครับโช้คคุณก็ต้องซื้อมาในราคาหนึ่งแล้วใช่ไหมครับโช้คหลังคุณต้องซื้อมาราคาหนึ่งแล้ว แล้วก็มา modify ตรงนี้นะครับ มัน ถูกกว่าที่จะมาใช้ตัว Cartridge แต่ว่าบางคนก็ชอบความเป็น Upside Down ก็ถือว่าไม่ผิดนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณจะไป step นี้ผมแนะนำว่าซื้อเป็น Cartridge Kit ของ Technix เลยจะประหยัดกว่า แล้วก็โช้คมีน้ำหนักเบากว่าด้วยนะครับผมไม่ต้องไปแบกน้ำหนักของ Triple Cams ที่ต้องซื้อใหม่นะครับผมตัวโช้คตัวนี้แล้วก็มี Adapter Spacer อยู่ที่ตรงโช้คหลังด้วย แนะนำว่าใช้โช้คหลังเดิมโมนะครับโม Technix แล้วก็ด้านหน้าเป็น Cartridge Kit จะได้ performance ที่ดีกว่า แล้วก็ประหยัดกว่าไม่ต้องมา modify ชุดใหญ่แบบนี้ โอเค เดี๋ยวขอเวลาไปทำโช้คตัวนี้สักครู่นะครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่ว่าตอนเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ครับก็จบกันไปนะครับผมตัวนี้ใช้เวลานานมากกว่า 2 วันนะครับผมล้างทำความสะอาดเตรียมของก็ 1 วันแล้ว แล้วก็กลับเข้ามาประกอบก็ 1 วันแล้วนะครับผมมันเป็นงานค่อนข้างที่จะละเอียด ตอนนี้นะครับผม 140 RF ของคุณก็จะ Perfect สมบูรณ์สำหรับ Enduro นะครับผมก็จะมีต้นที่นุ่มแล้วก็กลางที่แข็งขึ้นมานะครับผมสำหรับสายปลาย Enduro แน่นอนนะครับผมว่าสปริงมันดีกว่าเดิม เราไม่ได้ใช้ช่วงกลางในการบีบแล้วตอนนี้มันมีช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายนะครับผมสปริงคาเรตใหม่ perfect มากการเซตวาล์วใหม่ระบบรุ่นใหม่ ปรับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับกลายเป็นโช้คสูตรโดยบรรยายเลยนะครับผม KX85 ปรับบนล่างได้สุดยอดนะครับผมเป็นระบบใหม่ ส่วนด้านตัวโช้คหลังนะครับผมก็เป็น KX85 เหมือนกันแต่จริง ๆ แล้วจำเป็นไหมในการเปลี่ยนก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับผมว่าความยาวมันไม่เท่ากันไม่ต้องเปลี่ยนมันเหมือนกันนะครับผมข้างนอกก็เหมือนกันมี sub tank แบบนี้เหมือนกันเปลี่ยนตัววาล์วก็เช่นกันตัวนี้ก็เปลี่ยนวาล์วเหมือนกันนะครับผมจากเดิมๆ KX85 ที่เป็นแค่ two way ก็คือตัว compression แล้วก็ rebound นะครับผมตอนนี้ปรับเป็น three way ครับเนื่องจากเปลี่ยนวาล์วตัวนี้ให้เป็น high compression low compression นะครับผมตรงสีแดงๆนี่คือ high compression low compression คือไขควงแบนอยู่ด้านใน แล้วก็มี rebound อยู่ด้านล่างกลายเป็นโช้คสูตร three way พร้อมกับการ revalve ด้านในนะครับผมให้เป็นสไตล์ enduro มากขึ้นจากเดิมที่เป็น mini motocross นะครับผมแน่นอนเราเปลี่ยนอะไหล่ด้านในทั้งหมดนะครับผมตัวซีลเราเปลี่ยนทั้งซีลเคสนะครับผมทั้งลูกเลยไหนๆก็ได้เก่ามือ 2 มาแล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นของใหม่จะได้ไม่รั่วนะครับผมแล้วก็ bumper rubber นะครับผมยังดีอยู่เลยแต่เราก็เปลี่ยนให้เพราะสีมันไม่สวย แล้วก็ตัวช่องเก็บอากาศนะครับผมตัวเนี้ยครับผมตัว bladder ตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ทั้งที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมแต่ว่าการ service ของ Technix คือ ต้องใหม่เอี่ยมแล้วก็100%เสมอนะครับผมส่วนตัวด้านหน้าดูดิครับอะไหล่ที่คืนให้คุณเป็นถุงเลยนะครับผมตัวบูชต่างๆ เปลี่ยนหมดนะครับผมซีลเปลี่ยนหมด นะครับมีเหมือนได้โชคใหม่ไปเลยนะครับผมใช้ของ SKF ด้วยหลังจากการทำชุดนี้ไปครับลากันไปก่อนครับยังไงถ้าสนใจนะครับผมถ้าคุณใช้ชุดนี้อยู่อันนี้คือทางออกที่ดีที่สุดนะครับผมคือการ modify ให้เป็น Enduro สำหรับ 140 GF G นะครับผมหรือ RF ครับผมลากันไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆคุณเห็นด้วยใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับช่วงล่างมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ